เปิดโพสต์แรกของจูนภรรยา หนุ่มกะลา หลังสามีประกาศเตรียมหย่าฟ้าผ่า เจ้าตัวติดแฮชแท็กอ่านแล้วมีสะดุ้งแรง เรียกว่าเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ต่อเนื่อง หลังจากนักร้องดัง หนุ่มกะลาซึ่งใช้ชีวิตคู่กับจูนภรรยามา 27 ปีออกมาไลฟ์แถลงว่าแยกกันอยู่มา 2 ปีอยู่ระหว่างคุยเรื่องหย่ากัน ดราม่ายังคงถล่มนักร้องดัง ไม่ขอโทษภรรยาสักคำแล้วช่วง 2 ปียังไม่หย่าไปยุ่งกับสาวอื่นถูกต้องหรือไม่นั้น ต่อมาทางด้าน หนุ่มกะลา ไลฟ์สดชี้แจงข่าวลือมีเมียน้อยผ่านทางเฟซบุ๊กว่าจากข่าวที่เกิดขึ้น และสถานการณ์ที่เกิดขึ้นขอโทษที่ทำให้ทุกคนเสียความรู้สึก จากสิ่งที่เกิดขึ้นขอน้อมรับความผิดทั้งหมด สถานะกับครอบครัวตอนนี้แยกกับภรรยามา2 ปี มีการพูดคุยเรื่องหย่า ล่าสุดเมื่อ2 วันที่แล้วภายในสิ้นเดือนนี้จะเคลียร์ แต่ไม่ขอพูดถึงรายละเอียดอื่นๆ เพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เงินทุกบาท ทุกสตางค์ที่ได้จากการทำงานขึ้นเวทีคอนเสิร์ตให้ภรรยา 100% ส่วนเรื่องลูกที่ผ่านมา มีเวลาว่างจากงานก็ไปเจอตลอดและจากนี้พร้อมจะดูแลลูกอย่างดีที่สุด ล่าสุดเปิดโพสต์แรกจูนภรรยาหนุ่มกะลาหลังสามีประกาศเตรียมหย่าพร้อมติดแฮชแท็กสะดุ้ง โดยทางด้านจูนได้ออกมาโพสต์รูปภาพกอดลูกสาวพร้อมข้อความว่า ขอบคุณทุกๆคนที่ส่งกำลังใจมานะคะ ตอบไม่หมดจริงๆ แต่ความจริงก็คือความจริงค่ะ ต่อให้คนอื่นไม่รู้เรานี่แหละรู้อยู่แก่ใจ อะไรผิดอะไรถูกก็ให้ไปว่ากันตามกฎหมาย เพราะถ้าคิดจะออกมาพูดคงพูดไปตั้งนานแล้วไม่รอจนถึงวันนี้หรอกค่ะ ต่อจากนี้ก็ move on หมดเวลา on air จริงๆแล้วค่ะ ขอใช้ชีวิตแบบมีความสุขอยู่กับลูกนะคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมเมียหลวง